สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาใส่นุ่นนะคะ อันนี้เป็นหมอนลายดอกแก้วนะคะ สีน้ำเงิน เห็นไหมคะ ติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกค้า อ่า ส่งมาซักนะคะ ส่งมาซัก ซักเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันติดเรียบร้อยเรา เราก็แกะกระดุมออก แล้วก็เอา เอา เอานุ่นออกแล้วก็ไปซักนะคะ อ่า ซักเสร็จแล้วก็มาใส่ มัน มันก็เลยเรียบร้อยอย่างนี้ เอาวิธีการซักนะคะ เราจะซักทั้งนุ่นไม่ได้นะคะ มันจะเป็นคราบ มันจะ อ่า ไม่แห้ง มันจะเป็นคราบคราบ อ่า ในการซักนะคะ เราก็จะเอาแกะ แกะเชือกออกนะคะ เอากระดุมออก แล้วก็เอา เอานุ่นออกให้หมด แล้วก็ไปซัก ซักเสร็จแล้วก็มาจับกีบใหม่ จับกีบเสร็จแล้วก็มาค่อยมายัดนุ่นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบสำเร็จนะคะ เราซักเรียบร้อยแล้ว ก็คือวิธีการซักก็แค่เอานุ่นออกนะคะ ไม่สามารถทำแบบอื่นได้ ไม่สามารถซักทั้งใบหรือว่าโดนน้ำได้นะคะ เวลาจะซักก็คือ อ่า เราเอานุ่นออกเท่านั้น อันนี้เรามาสปาให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะ ก็จะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใส่ถุงมือแล้วนะคะ จะดึงเชือกแล้วนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้สปาเรียบร้อยใส่นุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า คลายปมนิดนึงแล้วก็ดึง อ่า เห็นไหมคะ มาดึงดึง อ่า นี่ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มัดมัดอย่างนี้นะคะ อ่า อีกสอง อีกรอบนึง นี่นะคะ สวยไหม สีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ดูกีบมันนะคะ อืม สวยไหม อันนี้ขนาดใช้งานแล้วนะคะ มาสปาแล้วก็แก้ไขให้ใหม่ อันไหนดอกกุหลาบหลุดหรือว่ายังไงเราก็มาแต่งให้ใหม่แก้ไขให้ใหม่นะคะ นี่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ มาอีกใบหนึ่งนะดู เดี๋ยวให้ดูสองใบเลยค่ะว่า สวยขนาดไหน อ่า เห็นไหมคะ สวยมากๆนะคะ เห็นไหม สวยจริงๆเลยค่ะ สวยสุดๆค่ะ หมอนฟักทองร้านแม่แก้วสวยสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม ให้ดูช้าๆ ดูกลีบมันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ติดกุหลาบเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ติดกุหลาบให้ใหม่ด้วย อันไหนมันหลุดก็จะแก้แล้วก็สปาแล้วก็ทำให้ใหม่ นี่นะคะ อ่า ลูกค้าไปใช้งาน งานแต่งนะคะ จัดงานแต่ง เป็นร้านจัดงานแต่ง นี่นะคะ เป็น เป็นอุป อ่า เป็น organize ให้เช่า เขามันก็จะเลอะเจ้าสาวทำเลอะมั่ง โดนน้ำมั่ง โน่นนี่นั่นมั่งนะคะ เราก็รับสปานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ